ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ จากอากาศที่ไม่คุ้นตัว ผู้คนที่แปลกหน้า แต่หัวใจของบรรดาจิ้งจอกจิ๋ว Fox Hunt รุ่นที่ 3 นั้น มีแต่ความมุ่งมั่นในการสร้างชื่อให้กับประเทศไทย และศูนย์ฝึกของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในศูนย์ฝึกที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศอังกฤษ ที่นี่คือตัวพ่อผู้เจียระไนดินสู่เพชรตัวจริง สิ่งแรกที่บรรดาจิ้งจอกจิ๋วแห่งประเทศไทยต้องทำก็คือ การตรวจร่างกายอย่างละเอียด เพื่อเก็บเป็นข้อมูลว่าพวกเขาควรระวังตรงจุดไหนของร่างกาย ทั้งหมดเพื่อให้ทีมแพทย์ของสโมสร สามารถเตรียมการรักษาได้ทัน และให้นักเตะรู้ถึงขีดจำกัดของตัวเอง ไม่ให้ได้รับอาการบาดเจ็บที่รุนแรง
National athlete. Yeah.
สิ่งนี้สอดคล้องกับการเดินทางในประเทศอังกฤษครับ เพราะประเทศนี้เป็นประเทศที่มีอากาศเย็นสบาย ไม่ว่าจะหน้าไหนๆก็ไม่มีทางร้อนจัดเหมือนประเทศไทย ฉะนั้นคนอังกฤษจะเดินทางด้วยเท้าและจักรยานเป็นหลัก จากแหล่งข่าวที่ Sport Mafia ได้รับแจ้งมา ปีนี้ในกรุงลอนดอนจะมีเลนพิเศษมาแทนเลนรถโดยสาร1เลน นั่นก็คือเลนสำหรับจักรยานโดยเฉพาะ สาเหตุมาจากเมื่อปีที่แล้ว มีผู้เสียชีวิตจากการขี่จักรยานสูงขึ้น จากหน่วยเดียวต่อปีมาเป็น 12 คนเมื่อปีที่แล้ว ขอย้ำอีกทีว่า 12 คน เพราะฉะนั้นการเดินในเมืองต่างๆ จะมีการเตือนแบบนี้
สิ่งที่ผมชอบประเทศอังกฤษมากคือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็การอธิบายให้นักท่องเที่ยว เพราะว่ารถเนี่ยบางประเทศคนขับ ขับซ้าย บางประเทศคนขับขับขวา ฉะนั้นเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเวลาข้ามถนนเนี่ย บางครั้งมันยากเหมือนกันนะครับ ว่ารถมันจะมาทางซ้ายหรือทางขวา แต่ที่อังกฤษครับนี่ครับ เวลามีถนนและมีทางข้ามเนี่ย ลุกและมองทางซ้ายหมายความว่ามุมเนี้ย รถมันมีจุดจะเข้ามาตรงนี้ ฉะนั้นคุณจะได้มอง ฝั่งนี้นะครับ และเมื่อข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ look right หมายความว่าเวลาคุณอยู่ตรงนี้ รถมันจะมาจากฝั่งนี้เห็นไหมฮะฉะนั้นให้มองขวา การที่มีสัญญาณตรงนี้ มีคำอธิบายตรงนี้มันช่วยทำให้คนที่มาเป็นครั้งแรก และไม่คุ้นเคยกับถนนรู้เลยว่า เวลาข้ามควรจะมองฝั่งไหนนะครับ ไม่ใช่สมมุติตรงนี้ถ้าไม่เขียน เราเดินมองซ้ายแต่เดินข้ามมารถมันมาขวา ก็โดนชน อันนี้คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่อยากให้เห็นในประเทศไทยนะครับ แล้วเรื่องกฎต้องสำคัญนะครับ ต้องไม่ละเมิดกฎ เพราะถ้าเกิดบอกว่าอามองขวา แต่ถ้าไอ้นี่สวนมาซ้าย ฉะนั้นประเทศที่มันจะพัฒนามันต้องไปคู่กัน คือคนขับต้องเคารพกฎ ส่วนทางด้านของรัฐบาลเองก็ต้องพยายามทำยังไงก็ได้ ให้นักท่องเที่ยวมามีโอกาสเสี่ยงได้รับบาดเจ็บน้อยที่สุดนะครับ ชอบมากครับตรงถนนนะ